เพื่อนอีกแล้วเหรอ
ใช่มาเยี่ยมเพื่อนก็สองอาทิตย์แล้วก็เพิ่งจะมาเยี่ยมเพื่อน ก็จะให้กำลังใจกับเพื่อนไว้นะว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ที่เพื่อนทำผิด เพื่อนจำเป็นต้องยอมรับ แต่อยากจะบอกเพื่อนไว้นะครับ ว่าเพื่อนไม่จำเป็นต้องยอมแพ้สู้ๆเพื่อนบายกบเยาวราช อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อาการไอมันเจ็บคอ แต่อาการของคนรอมันเจ็บใจ เมื่อไหร่ลูกค้าจะมา สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์ด้านบนนี้หน่อยนะครับ ขอคำคมเพื่อนที่ใจไม่ถึงหน่อยครับพี่กบ เราให้ใจเพื่อนให้จุดจุดจุดนะครับ ก็จำเอาไว้ว่านะครับผมเราคบใครเราให้ใจถึงแม้ไม่ได้อะไร เราก็ได้รู้ใจคนนะครับ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนคนนั้นนิดนึงว่าศัตรูที่น่ากลัวคือคนใกล้ตัวที่มันทรยศฝากไว้ด้วยนะครับ ตอบให้แล้วนะ